ถอยหลังก็ได้นะ
ฮะ
ดึงถอยหลังก็ได้นะ
ดึงถอยหลังก็ได้เลย
แหม
เฉียดตกปลาอ่อยแล้ว <laughs> โอ้ดีแล้วล้อหลังยังไม่ตก ดูเละหมดเลยอ่ะ ว่าไงครับป๋า เราจะไปยังไงต่อ
ไปยังไงก็รอรถอีกคันหนึ่งเรากำลัง
โอ้
ทำการรอคอย
เกือบตกปลาอ้อยไหมมืนกับมืนฝนมาหน่อยเดียวนึงไหม โอ้ พลาดเลย อันนี้ จะเอารถตะตุงดึงขึ้นนะเนี่ยไหนลองดึงหน่อยสิ
เย้ดึงใครได้วะ
ได้ลองดึงหน่อยสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันถลายลงนู่น
เอา <laughs> อันนี้ที่คล้องโซ่นี่จะเอารถตะตุงดึงนะเนี่ย ไหนเร็ว
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
ฮะ
ดูฝั่งนี้ก่อน ถ้ามันเหลือเยอะไหม มันเหลือเยอะอยู่มั้งแซม
ไหนรถรถพ่อดึงมึง
บ่ได้
ฮะ
ดึงมันก็แตวเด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 ว
เอาเผื่อมันไปไง
บ่ไป
ลองยังตู
นี่
ฮะ
เอาแม็กมาคล้องตัวนี้ก็ได้แต่เอารถกระบะออกก่อน
เอ๊ะนะ
คิดยังไงเอารถกระบะมาดึงเอา
ฮะ
คิดยังไงเอารถกระบะมาดึง
เอา คิดว่ามันมีแรงดึงไหนลองดึงหน่อยสิไป
เอ๊ะเดี๋ยวลองเอาขึ้นไว้เดี๋ยวจะดึงให้ดึงให้เพิ่ง
เอา เออ เดี๋ยวจะให้ตะตุงดึง
เออ ดึงดู
เห็นอุตส่าห์อุตส่าห์คล้องสลิงแล้วเนาะ เอา ไม่ต้องใส่เกียร์ด้วยนี่ ดึงนะ เอารถกระบะดึงรถไถ ไอ้ไปนี่ คือเลยนี่ เออไม่ไปหรอกไม่ไปหรอก เอา เอา โอ้ย ดึงไม่ได้เลยนะทุกคน ดึงล้อหนามาไหนเลยนี่ ดินมันขาดลงแล้วไหม ฮะ พ่อ พ่อ ดึงล้อหนาได้ว่าบ่ไปวะ คันเอาบอกแม็กมาดึงไหม
นี่นะ
ล้อหนาไหม
ไม่อยาก มันสิโต๊ะมันวะ
เออ
มันดึงดึงถอยหลังอ่ะ
อืม เช็ดจังไงให้ดากออกไปพุ่นกันเลยวะดึงให้มันดึงนี่เนาะแล้วก็ดึงไปพุ่น
นี่ดึงตรงเนี้ย
ดึงดึงออกไปพุ่นเนาะ
แมนดึงให้มันปรืดมาตรงนี้
เออ <laughs> แล้วก็ให้มันอ้อมไปพุ่นเนาะให้ล้อหลังมันขึ้นกันนะ
แมน
เดี๋ยวลากล้อหน้าปุ๊บล้อหน้าไปปุ๊บล้อหลังลงอีก
เกาะตรงนี้เลยเกาะฐานเนี่ย
อืม เออเดี๋ยวรอไอ้แม็กมาก่อน
นี่นะ
โอ้เบิ่งเสียงรถมันไหมมันมาแล้ว <laughs> ลูกพี่มันติดมาไหนเลย
แล้วพี่มันติดว่ะ
เออต้องรีบมาเลย เสียงรถมาแตะไกลเลยวะ
ลุงเพิ่นบ่ได้อั่น
มันมาแล้วครับพี่น้อง
ทางหม่องใดเพิ่น
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยมันเข้าทางไหนบ่
มาทางนี้แหละ
ฮะเข้าทางนี้บ่เอารถกระบะออกมา
เฮ้ยมันออกไปฝุ่นก็ได้
ฮะ
ให้มันออกไปฝุ่น
ออกไปพุ่นบ่
เฮ้ย ให้ดึงอันนี้ก่อน
เอ้าเอาไปพุ่นเอาไปพุ่น
รถไถมาแล้วครับคันนึง
เอาไปพุ่นเอาไปพุ่นเออ
แอนดึงกว่าบ้าออกก่อน ดึงกระบะไปไว้ฝุ่นก่อน
มาแล้วครับแม็กมาครับว้า เอ๊ะเอ๊ะ เออ เอารถกระบะเอาก่อน เอาเอาหนาดึงหนาดึง โอ้ใส่บูทมาเลยปะพี่พอ ดึงออกไปทางไหนวะดึงออกไปบุญบ่บ่
ออกมาไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวก็ดึงออกแซม
อืม เอาเดี๋ยวเอารถกระบะออกก่อน เลยไปเลย ไปไป ไปอีกเบิ้ง ไปอีก
ได้แล้วมั้ง
มาได้ ไปอีกเบิ้ง
ดึงขึ้นไป
ฮะ
ไปนะ
เดี๋ยวมันจะถือรถ
เฮ้ยดึงถอยหลังดึงถอยหลัง
ฮะ
ดึงถอยหลังให้พูด
ไอ้บังแม็กดึงเบียงมานี่ก่อน
แม่นดึงรถกระบะแม่ดึงไปถอยหลัง
อ๋อ อ่ะ ก็รอล้างเอาก่อน เอา
อหย่างโห
ลำบากใจเลยวะ ก้อนนี้ก็ได้ตัว ดึงนี่เลย
บ่เอาออกแค่ข่อยนี่กี่
บ่
นี่แหละหน้าฝนมันยาก
บ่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 ก้อนนี้แหละ นี่ ดึงตัวเนี้ย นี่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  นั่นละ
มันเย็นบ่ล่ะ
เออ
ข้านนี่บ่ได้บ่แซม
ฮะ
ข้านข้างหน้าเนี่ยดึงมาพร้อมกันเลย
ดึงข้านเนี่ย ข้านตัวเนี้ย
เออ
บ่
บ่ได้บ่
มันเหมือนดึงเหมือนรถไหม
แต่ว่าดึงไปมันบ่ปัดหน้าไปพุ่นสิ
อันนี้ ให้ปัดหนาไปไปหลังมันขึ้นก่อน
เออเอาลองดูเอา
เออเดี๋ยวดึงหนาปุ๊บเดินหลังมันบิดไปบุญ
ถ้าดึงถอยหลังเลยเลยแม็ก
ดึงได้ดึงดึงถอยหลังขึ้นไป
ดึงได้ปะ
เออเอาลองดึงถอยหลังดู
เอาปะ
บังคับพวงมาลัยเห็ดพวงมาลัยตรงๆ
เออ
เอาพานหนาจับลงก่อนจักหน่อยหนึ่งให้มันเสมอดินหน่อยนึง
เออเอาโอเคโอเคโอเค
เออ
อย่า
ขันมายาน
อย่า
ขันยานรถควมอ่ะ
บอกว่าแม็กจริงๆดีว่ามันอันตราย
เอ้ยแม็กบ่ได้วะ
เนี่ย
มึงเห็นล้อหลังมันจะขาดดินจะขาดวะนั่น มันดึงไปปุ๊บเผื่อมันขาดไปพุ่นล่ะ
มันมันสไลด์ลงเลยแหละมันหนัก
บ่ได้ต้องอะ เออ ต้องดึงเอาให้ล้อหลังขึ้นมานี่ก่อน
เออเนี่ยดึงสิแหละ เกาะตรงคานเนี่ย
อืม
เห็นปะ
เออนี่ตรงนี้แหละ
เออ
เออตรงนั้นแหละอ่ะแม่ก็ดึงออก
เดี๋ยวได้ง่ายไหม
ใหญ่ไม่โค้งไงอีกยาก
<laughs> ยากอีกเออเอาเกาะฟังนิ้วอีก
เออใหญ่ไม่โค้ง
ทีก็เดี๋ยวมันเบี้ยว
เนี่ยก่อนแม่คู่เลย
เออนั่นแหละให้ให้ มันลื่นอยู่แล้วแหละตรงเนี้ย
ไอ้แจ๋วลูกพี่
ค่อยๆดึงไปมันก็ ให้ล้อล้อหลังมันขึ้นมาเรื่อยๆ
เอารถไถมาทางไหน
ทางนี้แหละ ดึงออกก่อนดึงสวนกัน นั่นละ
เอา
เดี๋ยวไม่ต้องขยับยังดอก
เออ
ไอ้พักทั้งมาหัวสุดเลย
เดี๋ยวหาขัวสิวะ
เอาขานขานขึ้นไปนอกล้อเออ
ดึงค่อยๆเด้อ
ไปไป
โอ้ยมันจะมืนมันเนี่ย
ก็ได้ก็ได้มันก็ได้ไป
บ่ได้แม็กบ่ได้บ่ได้บ่ได้ ฮะได้ปะ ฮะ จวดเลยเลยวะ จวดเลยหนึ่งสองจวด เออไปเลยเดี๋ยวจวดเลยจวดเลยจวดเลยเออเจ้าเจ้าเจ้า อีกไปอีกไปอีก ดึงไปอีกก่อน
ดึงหนาดึงหนา
ดึงไปอีกก่อน
เฮ้ยระวังรถกระบะข้างหลังเด้อ
รถกระบะเด้อ เออ โอ้เจ้า เจ้าเลยแม็กเจ้าเลย
แม็กไหนดึงข้างหน้าออกไป
ปลดปลด
หนาลงมั้ง เอาหนาลงมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
เอาหนาลง
เพื่อเพื่อได้ถอย
ถอยเลยเลยแซมถอยเลยเลย
เอาหนาคุณเอาหักเนื้อ
ขานขาน
เออ หักไปสู้เลย หักเนื้อหักเนื้อ
<laughs> เจ้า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 
เนี่ยว้าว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 
โอ้ขอบคุณครับพี่แม็กครับ มาดึงไห้มึงต้องเลี้ยงเบียร์กูด้วยนี่
อย่าว่า
เออ เดี๋ยวเบียร์เดี๋ยวแม็ก ไป <laughs> นี่แหละบาดแผลหน่อยนึง อ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ จะได้ลากรถตุ๊กๆออก โอ้ โหไปแล้วมันไปแล้ว <laughs> กันแรงแล้ววะโอ้ แม่งแรงหมดเลย เอา โว้ ขาแรงครับเจอขาแรง ไปยาวน้ำกันพี่น้อง แม่มวะ ทำไมรถมันแรงจังเลยวะ เฮ้ยรถผมวิ่งสู้รถมันไม่ได้แล้วเนี่ย อุ้ย มันวิ่งเร็วมากเลยอ่ะทุกคน เอาจริงๆสุดแล้วนะนี่ วิ่งสู้รถไอ้แม็กไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ยมันไปเร็วเดี๋ยววะ ไปเร็วมากเลยนะ ดูอ่ะฉีกเลยอ่ะ โอ้ แรงจริง รถกระบะด้วยของแม็ก โอ้ หรือว่าตัว เอส พี มันมันเร็วกว่าตัวธรรมดานะ ว่างั้นนะ ตอนนี้ก็หว่านข้าวหมดแล้วครับ หว่านข้าวเรียบร้อยแล้ว รอบรอบมันน่าจะจัดก่อนนะคันนี้ คันนี้รอบน่าจะจัดกว่านู่นน่ะคันในแม็กขับอ่ะ ผมน่าจะช้ากว่าจริงเลย เหยียบตามไม่ทันเลยอ่ะ <laughs> เอาไปสำนีลาพี่น้อง ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ สวัสดีครับ